ที่ต้องใช้คำพูดว่าดราม่าแล้วก็เป็นที่กล่าวขานโจษจันกันในโซเชียลมีเดียมากๆนะครับหลังจากที่ใน Facebook ของข้าราชการผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเขาแต่งเครื่องแต่งกายเนี่ยเป็นเครื่องแต่งกายของข้าราชการเลยโพสต์ภาพ ภายในบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแล้วก็ในภาพนั้นก็จะเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายนะครับเป็นพนักงานของปั๊มน้ำมันนั่งอยู่ แล้วก็เขียนข้อความโพสต์ไว้บน Facebook ด้วยความดูถูกเหยียดหยามนะครับว่า เก็บตกซุปตาพี่ไปเจอของแปลกสัตว์หายากเพราะทำงานเป็นกะคนอย่างมาขี้หลายแท้มาช่างกล้าเกิดแปลว่าคนอะไรเกิดมาขี้เหร่จังทำไมช่างกล้าเกิด นี่นะครับ
นี่ไปว่าเขาว่า
Facebook ล่างนะครับโอเล่หวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ
เป็นสัตว์หายาก ถ่ายภาพคนนะโอ้โห
ครับ
ในปั๊มน้ำมันก็คือนี่เป็นเด็กปั๊ม
ในปั๊มน้ำมัน
ปั๊มปตท.
เด็กปั๊มใช่เป็นเด็กปั๊มเลยใช่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยครับในภาพอยู่ก็กำลังอาจจะนั่งทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วเขาก็ไปถ่ายมาแล้วก็เขียนออกมาอย่างนั้นนะครับซึ่ง
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
Facebook ของปั๊มน้ำมันนี้เนี่ยใช้ชื่อ Facebook ว่าปตท.มหาชนะชัยจังหวัดยโสธร เขาเขียนออกมาเต็มๆนะครับว่าขอบคุณสำหรับคำดูถูกพนักงานของเราสำหรับข้าราชการคนนี้เราสามารถแจ้งความคุณได้นะคะ นี่ก็เป็นโพสต์แรกนะครับที่มีการโพสต์แล้วลงภาพทั้งหมด3ภาพด้วยกันและหลังจากนั้นปั๊มปตท.แห่งนี้แคปมาทั้งโพสต์เลยก็คือเอาภาพมาทั้งโพสต์เลยแล้วก็มาลงใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนว่าเราสามารถฟ้องร้องได้ซึ่งครับใน Facebook เนี่ยทุกคนออกมาพูดตรงกันหมดเลยว่าเนี่ยแบบนี้ถือว่าเป็นการแอบถ่ายภาพนะถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขอแนะนำให้พนักงานคนนี้ออกมาฟ้องร้องและเรียกร้องให้ต้นสังกัดออกมาดำเนินการกับข้าราชการรายนี้ด้วย แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ไปพูดคุยกับทางเจ้าของปั๊มน้ำมันคุณ อรวรรณสมวงอายุ 25 ปีคุณอรวรรณบอกว่า Facebook ของปั๊มน้ำมันเนี่ยคุณอรวรรณเป็นคนโพสต์เองเพราะรับไม่ได้ที่มีคนมาดูถูกพนักงานเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนบ่าย 2มีคนแชร์กันในไลน์ว่ามีชายคนนี้แอบถ่ายรูปน้องสาวคนนี้ซึ่งอายุ 19 ปีแล้วก็เขียนเหยียดหยามแล้วก็พอไปสอบถามว่าชายคนนี้มาเติมน้ำมันที่ปั๊มตอนบ่ายโมงจากนั้นไม่นานก็ไปโพสต์ใน Facebook ตอนบ่าย 2คุณอรวรรณบอกเพิ่มเติมด้วยว่า ตอนที่น้องเขาเห็นโพสต์นี้ก็คือน้องผู้หญิงในภาพนะครับเขาถึงกับร้องไห้โฮเพราะเสียใจมากที่มีคนมาดูถูกเขาแบบนี้ทางหนูกับเสมียนและก็เพื่อนๆก็ต้องช่วยกันปลอบน้องว่าอย่าเสียใจนะอย่าคิดมากนะเธออย่าร้องไห้เลยนะแล้วก็ทราบมาว่าคุณพ่อและคุณแม่ของน้องคนนี้เนี่ยโมโหมากจะเอาเรื่องและจะแจ้งความดำเนินคดีนะครับต่อจากนี้ครับ
ขอดูหน้าข้าราชการคนนี้ชัดๆเลยฮะที่ใช้ Facebook ว่าชื่อโอเล่อะไรเนี่ย
หวานซ่อนเปรี้ยวนะครับ
นี่ คนนี้
มันมีภาพ
นี่ครับ
มีภาพอีกนะฮะ
มันไม่ใช่ภาพนี้เนี่ยฮะ นี่นะ นี่คือชุดข้าราชการ
ครับ
คนนี้เหรอ
ที่มันเป็นภาพใน Facebook ของคนที่เขาโพสต์
ของเขาที่โพสใช่ไหม
ใช่ใช่ซึ่งเป็น Facebook ปลอม Facebook จริงอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่คนนี้จะไปชี้แจงในภายภาคหน้านะครับ
แต่ในเฟซของเขาเนี่ยที่ทีมงานเข้าไปเนี่ยนะ เขามีเขียนในทำนองที่ว่า เหมือนกับออกมา เขียนแก้ตัว ว่าเขาไม่ตั้งใจจะเหยียดหยามตั้งใจจะล้อเล่นอะไรทำนองนี้นะฮะ
จะล้อเล่น
โอ้แล้วคุณล้อเล่นด้วยเรื่องของหน้าตาของคนหุ่นของคนแล้วพูดแบบนี้เหรอ
โอ้โหไม่ใช่เริ่มด้วยสัตว์หายากเนี่ยนะ
เออ
โอ้โห นี่เรายังไม่ทราบชื่อของข้าราชการคนนี้ใช่ไหมฮะ ชื่อเขาชื่อว่าอะไรใน Facebook อ่ะ เขาใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไร
โอเล่ใช่ไหม
โอ้โห นี่ใจถึงมากนะ
นี่ครับโอเล่หวานซ่อนเปรี้ยวเนี่ยครับ
อยากรู้ว่าเป็นข้าราชการสังกัดหน่วยงานไหนนะฮะ
อืม
โอ้โห ล้อเล่นแบบนี้นี่มัน อันนี้มันร้ายแรงมากนะ รุนแรงมากนะฮะ ผมว่ามีปัญหาแล้วล่ะคนคนนี้มีปัญหาแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะ
แล้วอย่างที่เจ้าของปั๊มเขาบอกว่า พ่อแม่ของน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่พอใจมากนะฮะแล้วเขาอยากจะฟ้องด้วย
โอ้ยต้องฟ้องเลยฮะ
เห็นด้วยครับ
ฟ้องเลย
ต้องเอาเรื่อง
พรบคอมนะครับ
ต้องเอาเรื่องนะครับ คือความจริงเนี่ยที่ทาง เจ้าของปั๊มใช่ไหมฮะ
ครับคุณอรวรรณสมวงศ์
คุณอรวรรณบอกว่าเราฟ้องคุณได้ก็ฟ้องเลยสิฮะต้องฟ้องเลยนะครับ โอ้นี่ลนหาที่แท้ๆนะฮะไม่น่าเชื่อ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวดูนะครับเชื่อว่าจะต้องมีข่าวคราวออกมาอีกว่า
ครับ
ใช่ฮะ
นายคนนี้เนี่ยชื่อเรียงเสียงไร
ครับ
สังกัดหน่วยงานราชการหน่วยงานไหน
อืม
แล้วก็ทางต้นสังกัดนั้นจะลงโทษสถานใดนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องบอกว่าอยู่ราชบุรีคือไปไม่ถึงการรู้เท่าไม่ถึงการสักที แหม
นี่นะฮะ
เสียงเสียงไม่มีเข้าเลยนะฮะ
โอ้โห
นี่
อันนี้นะฮะก็มีคนสืบค้นชื่อมานะว่า นายคนนี้เนี่ยนะชื่อนายพงศักดิ์เคนสิงห์ ทำงานอยู่ที่ อะไรอะอบเลยนะ
อบต.น้ำอ้อมครับ
อบต. บ้านอ้อม
น้ำอ้อม
น้ำอ้อม
อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรเป็นหัวหน้าส่วนการคลังด้วยนะครับเป็นหัวหน้าส่วนการคลังของอบต.น้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ นี่คือรายการที่มีคนเขาแฉออกมาภายใต้ใน Facebook นะส่วนการตรวจสอบก็ต้องรอดูการตรวจสอบที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ
อยู่ดีไม่ว่าดี เอาล่ะ เดี๋ยว